ตำนานเหล่านี้สะท้อนถึงการเคลื่อนย้ายของกลุ่มชนมอญทวารวดีจากภาคกลางขึ้นสู่ภาคเหนือและได้ผสมผสานกับกลุ่มชนพื้นเมืองที่พูดภาษาตระกูลออสโตรเอเชียติกอย่างกลุ่มปะหล่องและกลุ่มขมุที่เป็นประชากรดั้งเดิมในพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงกลุ่มไทยที่เคลื่อนลงมาตั้งถิ่นฐานบริเวณลุ่มน้ำโขงและลุ่มน้ำกกทางภาคเหนือของไทยแล้วอย่างไรก็ตามหลักฐานทางโบราณคดีประวัติศาสตร์ศิลปะและบันทึกจีนโบราณบ่งชี้ว่าศักราชตามตำนานมีความคลาดเคลื่อนผลการขุดค้นทางโบราณคดีที่ใจกลางเมืองลำพูนและลำปางและการศึกษาศิลปะวัตถุไม่เก่าถึงพุทธศตวรรษที่ 13 แต่มีอายุระหว่างพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 15 ซึ่งอาจเป็นอายุการก่อเกิดรัฐที่แท้จริงบันทึกหม่านซูของฝานชั่วเมื่อพุทธศักราช 1406 ในสมัยราชวงศ์ถังซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่าตำนานล้านนามากได้กล่าวถึงอาณาจักรน่านเจ้าที่บุกโจมตีรัฐทางใต้รวมถึงรัฐที่มีกษัตริย์เป็นสตรีที่เรียกว่าหนี่หวังกัวช่วยยืนยันการมีอยู่จริงของรัฐสตรีอย่างพระนางจามเทวีในช่วงเวลานั้นรวมทั้งตำนานอย่างคุณลัววิลังคราชอาจสะท้อนถึงความทรงจำที่หริภุญไชยเคยถูกอาณาจักรน่านเจ้าบุกก็เป็นได้กล่าวได้ว่ารัฐหริภุญไชยเกิดจากการขยายตัวของรัฐในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อสร้างเครือข่ายการค้ากับดินแดนตอนในภาคพื้นทวีปโดยเฉพาะอาณาจักรทวารวดีที่มั่งคั่งจากการค้าทางทะเลได้ขยายอิทธิพลทางวัฒนธรรมเข้าสู่ลุ่มน้ำปิงซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าของป่าเมืองที่ได้รับวัฒนธรรมทวารวดีส่วนใหญ่จึงตั้งอยู่ตามลุ่มน้ำสำคัญที่เป็นชุมทางการค้านั่นเอง